มาวันนี้เราจะมาทำเมนูเกาเหลา ปลาหมึก ดูพริกพริกห้าสิบเม็ดนะครับดู นี่ พริกห้าสิบเม็ดเลยนี่หมึกกระดอง ครึ่งกิโลโอ้โหตัวใหญ่มากเลยเด้ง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 เนี่ย เดี๋ยวเราไปตำกันก่อน พริกห้าสิบเม็ดนะครับ จัดหนัก เหลา ปลาหมึกกระดอง ใส่หมูยอ นะ มะนาวลงไป ใส่มะนาวลงไป อืม บีบลงไป นี่ น้ำตาลปี๊บ น้ำตาลปี๊บลงไป ผงนัว ตามใจชอบ ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่หลายแซ่บหลาย เด้อพี่น้อง น้ำปลา ปลาลงไป นี่ปลาร้าเรา สดสด อันนี้ผมใส่ปลาร้าสดนะไม่ได้ใส่ปลาร้าต้มนี่ ใส่ลงไปปลาร้าสีเกต ใส่ลงไป โอ้มีตอนน้ำอืม ใส่ลงไป นี่เลย ดูสีสันครับ นี่มา อือหือเป็นไงครับพี่น้องดู โอ้ปลาร้า นัวๆเลย เดี๋ยวเราใส่ปลาหมึก กระดองลงไป นี่ตัวใหญ่ๆอืม อือหือ อือหือ หมูยอหมึกกรอบหมึกกระดองหือเหลา นี่ครับใส่ลงไป นี่ นี่ครับพี่น้อง คลุกเกาเหลา อืม อืมดู อืม อืม เคี้ยว นี่ดู ดูมะเขืออืมใส่มะเขือ ลงไปคลุก คลุกเคล้าให้เข้ากันเลยพี่น้องเกาเหลา อื ม มาเหลือหน้าผักชีฝรั่ง โอ้โห โอ้โหเป็นไงพี่น้อง บอกเลยว่าสดาวไอ้น้อง อือหือ บอกได้เลยคำเดียวว่าสุดยอดครับ มาเดี๋ยวเรามาตั้งกล้องกินกันนะครับพี่น้อง พี่น้องครับโอ้ เหลาหมึกกระดองตัวใหญ่ๆปลาหมึกกรอบนี่โรยเม็ดกระถินลงไป มาเดี๋ยวเรามาตั้งกล้องกินกันโอ้โหบอกเลยว่า เมนูนี้วันนี้แซ่บมากบอกเลย กินกับน้ำผลไม้เรานี่เข้ากันเข้ากันเลยไปสวัสดีครับมา วันนี้ ตำเกาเหลา ทะเล ดูดู เกาเหลาหมึกกระดองวันนี้ได้มะละมาโอ้โหแค่สี่ลูกเอง นี่มะละ อื้อหือมะละ นี่เจอลูกข่าเม็ดเนี้ยโอ้โหชิ้นใหญ่มากดูพี่น้อง อืม นี่ดู กินกับ ปลาหมึกตัวใหญ่นี่ดูอืม กินกับน้ำผลไม้เรา มามาลงมือกินกัน ขอ เปิดน้ำผลไม้ก่อน เขาเรียกว่าเปิดทางเปิดทาง จะได้กินต่อมรับรสอร่อยอร่อย มากินกัน อืม มา คำแรกกันเลย อือหือ อือหือ อืม อืมน่าขมมากเลยอืม
น่ากลัวมากเลย
อื อืม ขิงข่า อือหืออืม ยิ่งเผ็ดเข้าไปใหญ่อือหือ แต่เรามี ขนมจีน ใครชอบขนมจีนก็คลุกในน้ำ อือหือ อืมน้องมาอืม อืม ขอคำโอ๊ะโอ๊ะชิ้นใหญ่ๆนะคำนี้นะ ทั้งตัวเลย ไปลุย อืม อืม บอกเลยว่า สุดยอด แซ่บจังโว้ย อืม นี่ หนวดปลาหมึกกรอบ นี่ดู ชิ้นใหญ่ๆกินกับคามา อืม มะเขือ อืม อืม บอกเลยว่า ขนมจีนต้องมาแล้วครับพี่น้องอืม พริกห้าสิบเม็ดนะครับ บอกเลยปลาร้า ปลาร้าผมใช้ปลาร้าสดเลยมาจากศรีสะเกษเลย ปลาร้านี้สุดยอดมากเลย ตลาดอุทุมพรมา อืม เนี่ย ยิ่งเจอเผ็ดยิ่งเผ็ด สู้ไม่ไหว บอกเลย นี่มา
อีกเลย
อืม มันตัวอะไรมาพี่น้องมา
แม่ เก็บเอาไปกินตอนเช้าไปโรงเรียน อืม แล้วเอาไป
น้ำผลไม้ โคตรเผ็ดเลยครับพี่น้อง บอกเลย สุดยอด ลองไปทำกินกันดูง่ายๆนะพี่น้อง เหลา แต่นี้มันเป็นปลาร้าสดมันยิ่งได้ รสชาติ ได้ความนัว มันต้องต้ม อืม บอกเลย แซ่บ อืม มะนาว บีบไป อืม ไม่ได้ขนมจีนนะบอกเลย ตายเผ็ด อืม เปรี้ยว มะนาว หมึกกรอบ อืม เมื่อกี้กล้องดับไป เมื่อกี้มันชอบ กล้องมันชอบเป็นแสงฟึบแล้วมันก็ตัด มา อืมหนวดก็มีก่อน อืม อืม กินผิดประเภทไปหน่อย ทั้งมะระ ทั้งมะระกับขิง โอ้โหเผ็ด น้ำผลไม้ ผมว่าอันนี้มัน ออกรสชาติอร่อยไป ผมว่านะ ผมไม่เคยกินนะเลยลองซื้อมากินดู ในเซเว่น นึกว่ามันจะเหมือนโชจู รสชาติ ไม่เหมือนโชจู โชจูมัน แรงกว่า มาพี่น้อง ดู ไป ทั้งตัวเลยนะ ไป อืม อืม อืมเคี้ยวแบบ เคี้ยวแบบว่า ซ้ายขวาทั้งตัว หนึ่งตัว ครึ่งกิโลโหตัวใหญ่มาก หมึกกรอบ ช่วงนี้ก็ เป็นช่วงระหว่างกินอยู่บ้าน เดี๋ยวจะมีทริปเดินทางเร็วๆนี้ก็ฝาก ติดตาม กันด้วยนะครับ ช่วงนี้ก็ยังไม่ได้ไปเที่ยวไหน สไตล์ของผมกินเที่ยวเล่น เดี๋ยวเราก็ต้องมี ออกไปเที่ยวอยู่แล้วทริป นี่ ยัดใส่ขนมจีนเลย นี่ดู นี่ อืม บอกเลยสะเดา ขนมจีนช่วยได้เยอะเลย ถ้าใส่ขนมจีนน่ะคลุกลงไป มันจะอืด มันจะดูไม่น่ากินเลยมีเกาเหลา แบบเนี้ย กินขนมจีนต่างหาก มาตัวสุดท้ายพี่น้อง หมดถาดแล้ว นี่ นี่
S
ตัวสุดท้าย ไปเลย อืม ตามผลไม้ตาม สุดยอด สุดยอดความอร่อย หมดเกลี้ยงเลย ปลาหมึกครึ่งกิโล ลองไปทำกินดู เมนูนี้ ทำง่ายๆ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ จะไปกินเที่ยวที่ไหนรอติดตามชมกันได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ เผ็ดร้องขอชีวิตเลย นี่ดู อือหือ